โอ้ย เฮ้ยช่วย นี่ติดตรงนี้
มาแบบเข้าพรางตัวได้เก่งมากครับ
นี่ กั้งจับครับกั้งจับไปคุณเอ็ม
จริงครับ อันนี้ของจริง นี่
โอ้ย
ตัวนี้
ใหญ่เลย ระดับโจจังเกิลอันนี้นะครับวัตถุดิบที่เราได้มาวันนี้นะครับ ลองดูครับ หมึกสายครั้งแรกในชีวิต เอาแบบสดๆ อันนี้เขาเรียกว่าภาษาบ้านเราเรียกว่าโค้งใช่ไหม
โค้ง
อ๋อแกก็เรียกว่าโค้งบอกโค้งไว้แกโค้งไหม
ใช่ทุกนี่คือโค้งแบบนี้
จะไปไหนนี่
ไป หาปลาแกงครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jungle Joe Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโจ Jungle วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ชาวประมงที่นี่นะครับเวลา ช่วงที่น้ำแห้งนะครับเขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ผมเห็นหลายคนเลยนะครับที่ว่าเขาจะไป หา วัตถุดิบนะครับเพื่อที่ไปขายบ้างไปทำอาหารกินบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าวันนี้เราจะไป เจอใครทำอะไรที่ไหน ไปดูเลยครับ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับก็มีพี่แชมป์นะครับแล้วก็แฟนนะครับ อยากกินอะไร request มาเลยครับวันนี้
อยากกินกั้งครับ
โอเคครับเดี๋ยวจัดไปกั้งอย่างเดียวใช่ไหมอย่างอื่นไม่เอาใช่ไหม
กุ้งเข็บใช่ไหมพี่
ใช่กั้งกับกุ้งเข็บตัวเดียวกันครับ
เอาอย่างน้อยต้อง 2-3 ตัวแล้วแหละ
<laughs> ไม่พอใช่ไหมตัวเดียว
ไม่พอหรอก
คุณไม่ไปอ่ะคุณเชฟไม่ไปได้ไงก็ได้
ที่ตังดอก
อ๋อที่ตังดอก
แกงส้มสุดยอดพี่แกงส้มแกงกะทิ
ต้องหันข้างเลย เห็นลายไหม
ดูดิพลิกดูหน่อย อ๋อที่ตังดอกโอ้ตัวใหญ่นะ ฝ่ามือได้
อ้วนนะนี่
ได้นี่ปลาได้นี่
อันนี้กระพงแดงครับ
กระพงแดงใช่ไหม
หรือว่า red snapper
เฮ้ยร้อยล้านเลยมันน่ากินเลยนะ ก็คือเป็นการวางตามางนะครับเขาเรียกว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าวางตามางหรือว่าการวางอวนนั่นเองนะครับก็คือ เขาจะวางอวนช่วงที่น้ำขึ้นนะครับแล้วก็เสร็จแล้ว พอน้ำลงเนี่ยปลาพวกนี้จะลงไปไม่ได้พอปลาพวกนี้ลงไปไม่ได้นะครับ เราก็จะมาไล่จับหรือว่าบางคนก็จะใช้แหนะครับในการ ใช้ทอดนะครับ ใช้วิธีการทอดแหนะครับก็คือลองรอให้น้ำลงหมดก่อนนะครับแล้วก็ปลามันจะขังตามแอ่งพวกนี้นะครับแล้วก็เราใช้ แหมาทอดนะครับหรือว่าปลาบางตัวมันก็ติดอวนนะครับอย่างเงี้ย นะครับนี่นะครับเวลาปลาติดอวนเขาก็เดินเก็บกันอย่างนี้ครับ ก็ไล่เก็บปลากันนะครับ นี่ก็ปลาอะไรครับตัวนี้ปลาตัวนี้ขี้ตังอะไรแบบนี้
อันนี้ตังหนังสือครับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าซาซิมิอร่อยอ่ะ
ตัวนี้ราคาแพงครับ
โอ้โหตัวนี้นี่
นี่ซาซิมิกินได้เหรอ
เป็น
แต่ตัวนี้ไซส์
สไตล์ rare item เลยขอดูหน่อยครับขอดูลายเขาก่อน
ชื่ออะไร
โอ้โห
หนังสือนะครับ
คะพี่
อันนี้ขี้ตังหนังสือครับ
อันนี้ตัวเล็กสุดเลยครับ
ตัวนี้ก็เขาบอกว่าซาซิมินี่
เล็กสุด อ๋อ
เหมือนกับแก้วเลย
อร่อย กินได้ซาซิมิ ลายไม่เหมือนกันครับ
แต่ผมเรียกกูไปนู่นแล้ว
ตอนนี้ขี้ตังดอก อันนี้ปลาปักเป้าอะไรนะครับปลาปักเป้าหนามทุเรียน นี่
ให้มันพองเอาไม่พองอ่ะไม่พองเหรอลูก
ต้องจิ้มตัวมันใช่ไหม
ว้าย
นี่เดี๋ยวจะ
จิ้มได้ใช่ไหมคะ
เข้าไปดู
อุ้ยอุ้ย
หิวหิว
พลิ้วยังพลิ้วอยู่ครับ นี่ได้มาแล้ว
จับได้ด้วย
ช้อนครับช้อนอย่าบีบครับ ช้อนแบบนี้ได้
ขอแตะ
แต่ได้
โอ้ ก็ไม่
เอามือมาครับมือมา
รับประกันมันไม่
นี่
อุ้ย
ไม่แทงครับไม่แทงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอามาเลยครับยกขึ้นมาเลยไม่ต้องกลัวครับ นี่ลักษณะของปลาปักเป้านะครับเวลาเขาโดนจับได้หรือว่า มีสิ่งเร้าเขาก็จะพองตัวนะครับแต่นี่เขาไม่ได้กลัวมากเขาเลยไม่ได้พองตัวสักเท่าไหร่นี่เป็น น่าเป็นปลาปักเป้าหนามทุเรียนนะครับตัวนี้
มันไม่พองนะครับ
ไม่พองครับถ้าเราไม่บีบมันเขาจะไม่พอง
อ๋อ
โอเค ปล่อยได้แล้วครับ ไปแล้ว
บ๊ายบาย
นี่หอยเบี้ยอย่างนี้
หอยมาทางนี้ พี่
หอยหาย
เบี้ยก็คือเงินเบี้ยก็คือตังค์
ข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้อุ้ย
นี่ครับทีมเอ็ม original ครับแต่ว่าตัวนี้ตัวเมีย อ๋อทางนี้เอามาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพี่โจพี่โจเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนครับ
จับเลย
ตัวเมียมันจับยากกว่าตัวผู้ครับ
แรงมากเลยใช่
ใช่มันสับแบบ
โอ้โหตา
พี่โจเอาก่อน
โอ้ไปแล้ว
ไคร่ ปลาเยอะมากเลยครับนี่ โอ้วิ่งชนอวน ชนอวนแล้ว อุ้ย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  โอ้ จ้องดู โอ้โหตัวนี้เต็มไปหมดเลยครับปลา อุ้ย ปลาขี้ตังเพเนาะอุ้ย เฮ้ยช่วยช่วยช่วย นี่ติดตรงนี้ เต็มเลย มาเลยตรงนี้นะครับ จ้านี่ถอดตีเดียวนี่ ตีเดียวเลยไหม เออมีปลามงกันแต่งแค่เปลงนะเมื่อกี้ตั้งนี้นะ ดูหอยน้องกุลน้องกุลได้หอยอะไรบ้างอ๋อนี่หอยนมสาว อันนี้นมมหาลัยใหญ่ๆแบบเนี้ย ไหน
แหลมๆเนี่ย
ดูมีหอยอะไรบ้าง
ห้อยต่างหัวกับห้อยน้ำเต้า
ไหนดูหอยตาวัว ดูหอยตาวัวหงายเนาะ หงายมาดูเออนี่หอยตาวัวที่มันชื่อหอยตาวัว
โอ้ตัวใหญ่อย่างนี้นี่เอง
ตาเขียว
ใหญ่นะ
แล้วนี้ก็หอยนมสาวแล้วมีหอยอะไรโนราได้ไหม
ห้อยโนราห้าไม่เป็น
โนราไม่ได้
ใหญ่กว่าที่คิดเนาะ
ได้เยอะไหมครับ
20 กว่าตัว
20ได้
โอ้ใช้ได้เลยอิ่มเลยเนี่ยคุณเอ็มขอแบ่งปลามา ไปทำซาซิมินะครับกี่ตัวนะ2 ตัวโอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปลาจะลงมาอยู่กับกั้งเรา
ไม่เดี๋ยวขอซื้อแกเลย100 2 ตัว
โอ้ร้อยเดียวเอง
โอเค
ครับ
เป็นเนื้อปลาชนิดดีเลยนะครับเป็นตระกูลสลิดหินที่ ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้ว
หนักไหมแชมป์หนักไหม
อืม ไม่
เอาหนักสิตัวใหญ่อะ
ยกได้เยอะ
เอาไหน
ดูหญ้ารอบข้างๆนะครับนี่เห็นไหมครับทุกคน
เธอ มาซีมั่วจริงๆนะ
เหมือนมาแบบเข้าพรางตัวได้เก่งมากครับนี
นี่
่
ใหญ่เท่านี้เลยอ่ะ
โอ้
ตากำปั้นเลยครับ
โหใหญ่มาก
ใหญ่เท่ากำปั้นเลยอ่ะ
ไอตัวนี้ใช่ไหมที่คุณเห็น
กำปั้น
หรืออีกตัวอีก่
ใช ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลยเหรอ
แล้วผมเห็นอีกตัวหนึ่งด้วยครับดู
เอาอีกตัวอีก
ไหน
ตัวเพราะเขาจะอยู่ใกล้ๆกัน
เขาเป็นคู่ใช่ไหม
คู่เหรอ
ใช่เขามีคู่ครับ
ไอตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
คนมีคู่ไม่รู้หรอก
เอ๊
เอ
เอาแสดงว่ายังมีอีกตัวหนึ่ง
๊ ใช่
ต่ออีกแล้วค่ะ
เฮ้ยจับแล้วเลยเฮ้ยกั้งจับกั้ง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 จับไปคุณเอ็ม โอ้โหตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยนะตัวเนี้ยเอาคุณเอ็มจัดการ
เป็นไงล่ะฝีมือผม
เฮ้ยเอาไงครับเอาดิ ลงมาดิครับ
โอ้ยดึงมากครับตัวนี้
โอ้ย โอ
โอ้โหลงลึกเลยอ่ะ
โอ้ยกล้ามเดียวอีก
กำเดียวให้ช่วยไหม
โอ้พี่เอ็
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นี่ผมถ่ายให้
มสู้
โอเคครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ยโอ้ยดึงด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใหญ่ แล้วติดแค่นิดเดียวเองอะ
ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ยสู้อุ้ยอุ้ย
โอ้โหดึงแรงเลย
ดึงไม่ปล่อยใช่ไหมดีแล้วได้ไม่ปล่อยนะ
ไม่มันแค่กำเดียวครับ
มันติดกล้ามเดียว
อ๋อ
ปั๊บจับคน
ตอนนี้ติดกล้ามหนึ่งนะครับ
อ๋อได้กำแล้ว
เดี๋ยวผมหาอีกกล้ามหนึ่งครับ
อีกกล้ามอยู่ซ้าย
โอเคเอามานี่
กล้ามอยู่ด้านล่างครับแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อให้หลอกให้มันฟันนะ
เคลียร์จับขึ้นมาแล้วก็ เราจะได้จับสองก้ามถ้าจับสองก้ามเนี่ยกั้งนี้ถ้าเราเมื่อเราที่เราจับสองก้ามนะครับ
โอกาสได้สูง
โอกาสได้สูงนี่
เอาตอนนี้พี่โจล้วงมือไปจับอีกก้ามหนึ่งหน่อยครับ
เดี๋ยวครับ
เห็นหรือยัง
มันอยู่ต่ำมากเลยครับ
เลือดนะครับ
เอาคุณเอา
เกียงกัน
เดี๋ยวผมจับได้ผม
โอ้โหโดนหนามมันแทงนะ
ถ้ายังไม่ติดก็
ดูเยอะรูออกมาแล้วครับ
พี่อย่าคลางดังอย่าคลางเสียง
ปุ๊บเลย
โอ้
โทษนะ
มาก่อนครับ
ดูหน้ามันตอนนี้ดูหน้ามันดูมันนะดูหน้ามันตอนนี้
เอาจริงเอาจริง
ดูหน้า
โอ้ยติด29แล้วติด29
ดูหน้ามันนี่
อันนี้ของจริง
นี่
โอ้ย
เอาจริงครับ
เล็กกว่าผมอีกอะ
ไม่เป็นไร
หมายถึงอะไรพี่
หมายถึง ลักษณะของหอยโนรานะครับ นี่เลยโอ้พลางตัวสุดยอดมาก นี่เห็นไหม จริงๆถ้าเขาคว่ำอยู่เนี้ยเราจะไม่รู้เลยว่าเขาคืออะไรคล้ายๆกับเป็นปะการังเป็นหินเพราะว่ามีตะไคร่แล้วก็มีหญ้าทะเลเนี่ยเกาะเขาเต็มเลยนะครับ
เขาก็ปล่อยให้ตัวเอง
นี่หอยโนราเนี่ยเป็นหอยที่อร่อยมากเลยนะครับเพราะว่า คล้ายๆกับหอย ชักตีนนะครับแต่ว่า ตัวเขาใหญ่ๆกว่าโอเคได้หนึ่งวัตถุดิบนะครับ เอาชน
ชนหอยหน่อยดิ
ใครคนเอามา
ไม่รู้แต่ผมเจอ
นี่นะครับนี่คือหอยโนรานะครับหรือว่าหอยจักนารายนั่นเองนะครับก็เป็นวัตถุดิบชั้นเลิศของเราอีกอย่างหนึ่งนะพี่แชมป์นะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยดูใครจะหาเจอพี่ถ้ามันตั้งอยู่เนี่ยถ้ามันตั้งอยู่เนี่ยใครจะหาเจอนี่ถ้ามันตั้งอยู่เนี่ย
หา
นี่หาเจอไหม
ไม่เจอแน่ๆ
ใช่หายากมากมันเลยยังอยู่มีชีวิตรอดอยู่ตรงจุดปัจจุบันนี้
ที่ผมเจอเมื่อกี้เพราะมันวางอยู่อย่างนี้
ถ้าอย่างนี้มันหาเจอโอเคนะครับก็ไม่ทำให้พี่อ้นผิดหวังนะครับก็เราได้เจอแล้วหอยโนรา3ตัวกั้ง3ตัวแล้วก็หอยตาวัวหอยนมสาวอีกเพียบแต่เรายังไม่พอแค่นี้ไปต่อครับกึ่งดึงแล้วตอนนี้กินแล้ว
ดึงนะครับ
ตอนนี้
ตัวใหญ่ด้วยครับตัวนี้
โอ้โหกินถึงปากรูเลย
ตัวใหญ่ด้วยครับ
ใจเย็นครับใจเย็น โอ้โหแม่นจริงๆนะครับรูเนี่ย
รับรองครับ
รูเดียว
ผมให้ 80% ว่า เรียบร้อย
แน่ใจนะคุณนะผมถ่ายนะๆผมถ่ายอยู่นิ่งๆครับเราต้องอยู่นิ่งๆครับ
อยู่นิ่ง ถ้าอยู่นิ่งไงผมว่าผมได้ 80% 90% นะ99ดีไหมมาสิ
ค่อยๆ
มาดิมาดิ มาดิครับ มาดิครับเอ้ย
ไงนี่ <laughs> ของแท้ครับอาวุธของผมนะครับที่ออกมาจาก ของผมเอง <laughs> หายไปหลายอันแล้ว โอ้โหเอาปุ๊บเอากันเลยเห็นไหม
อ่า
เฮ้ยเอาเลย
นี่ไงนี่คือข้อดีของรูปิด
ใช่ มันปิดเพื่อล้อล่อเหยื่อใช่ไหมคุณ
เรียบร้อยครับ
นี่โอ้โหดู พัน
ใหญ่ด้วยครับตัวนี้
ใหญ่เลย ระดับโจจังเกิลเอ้ยไม่อยากจะโม้ โวยวายก็คือแค่เดินไปตลาดนัด
เดินเป็นตัวอะไรพี่
เอ๊ครับก็คือโวยวายหรือว่าหมึกสายนะครับนี่ก็ เป็นวัตถุดิบชั้นเลิศของเรานะครับโลละ200กว่าบาท แต่ถ้าไปขึ้นภัตตาคารนี่ก็แพงหน่อย โวยวายเห็นไหมมันขึ้นมาปุ๊บแล้วมันก็โวยวายเลย โอเค2ตัว1วัตถุดิบ นี่ก็คือหอยมือเสือนะครับทุกคน แต่นี้ตัวเล็กขนาดนี้ก็คือหอยมือแมวนะครับโอเคเราไม่ไปยุ่งกับเขาดีกว่านะครับเพราะว่าเขา สัตว์ป่าคุ้มครองครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับก็ตกแล้วเราต้องขึ้นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำอาหารกินกันนะครับ วันนี้ได้ หอยโนราประมาณ 3-4 ตัวแล้วก็ได้ หมึกนะครับหรือหมึกสายหรือว่าโวยวายนะครับ ประมาณ3ตัว แล้วก็กั้ง3ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปทำอาหารกินกันแล้วก็มีพี่ๆเขา ให้ปลา ขี้ตังนะขี้ตังดอกหรือว่าปลาเขาเรียกว่าปลา สลิดหินนะครับชนิดหนึ่งนะครับที่ลายเขาสวยมากเลยเขาบอกว่าซาซิมิอร่อยมากเดี๋ยวเราไปลองชิมดูนะครับว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงครับ Catch and Cook วันนี้เดี๋ยวเจอกัน
สามขาดูครับทุกคน
ฟับโอ้โหกลมเลย นี่วิถีชาวบ้าน สาธิตวิธีการ ทอดแหโดยไม่ใช้น้ำมันนะครับ นี่นะครับวัตถุดิบที่เราได้มาวันนี้นะครับโดยพรานทั้ง 3-4 คนของเรานะครับก็ วัตถุดิบตัวนี้นะครับที่หายากจริงๆนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับ หินใช่ไหมแต่ว่า ความปุ๊บเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับเวลามันอยู่ในน้ำเนี่ย มันก็คือหอยนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือหอยโนราหรือว่าหอยจักนารายนะครับ หากินยากมาก feel คล้ายๆกับพวก หอยเขาเรียกหอยจักตีนนะครับเพราะมันมีตีนอยู่ด้วย นี่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น หอยตาวัวนี่ไซส์ใหญ่ นี่ขนาดนี้ไซส์ใหญ่ นี่หอยจักนารายก็ไซส์ขนาดกลางนะครับ หอยจักนารายแต่นี่ rare item ของเรา ไอตัวนี้มันก็คือ ชาวบ้านเขาเรียกขี้ตังหนังสือนะครับซึ่งลายมันเหมือนคัมภีร์โบราณ ตัวนี้มันเหมือนกับ เราเคยดูหนังจีนไหมเวลาเขาสักยันต์มีคัมภีร์ขึ้นมาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับไอ้พวกคัมภีร์โบราณอ่ะ คล้ายๆคัมภีร์จีนนะครับ มันก็คือขี้ตังหนังสือหรือว่าปลาสลิดหินชนิดหนึ่งนะครับนี่ในตัวนี้ก็คือ กั้งลายเสือของเราเจ้าประจำนะครับก็คือทุกทริปนี่ต้องมีตัวนี้เป็นตัวชูโรงโอ้โหตัวนี้ไม่ได้ครับ ผมเคยโดนแล้ว นี่ตรงนี้เจ็บมากครับนี่ตรงนี้ของมันนะครับ แทงเจ็บมากเลยครับได้เลือดเลย ส่วนนี้ของมันนะครับ เจ็บจริงๆนะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสุดท้ายของเราก็เป็น หมึกนะครับหมึกสายหรือว่าโวยวายนะครับเดี๋ยวจะลองชิมดูกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเชฟปั๊บนะครับ สดๆเลยนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้ลวกไม่ได้ทำอะไรเลย สุดยอด เดี๋ยวนี้จะทำให้พี่แชมป์กิน นะครับ ลองดูว่า จากที่ดูในคลิปกับของจริงอ่ะมันจะเป็นยังไง <laughs> เอาเลยครับ
ชิมแล้วค่ะ
เล่ปลาดิบของเชฟปั๊บนะครับ เนื้อเนี่ยขาวเนี้ยเลยอ่ะเหมือนแก้วเลยอ่ะ
หอยตัวนี้
ทำเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยพี่เอ็มเขาจัดการ
ดูเนื้อเขาดิ ลองดูครับ
เกิดมาเพิ่งเคยกินเด้อ
หมึกสายครั้งแรกในชีวิต อันนี้ใหญ่กว่ากำบังเลยเดี๋ยวเผาเลยครับ ตั้งวันนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่า ไงหน่อยนี่อ่ะ ก็ วันนี้นะครับ ตั้งแต่เที่ยงยันค่ำนะครับ เราก็ได้วัตถุดิบของเรา มา อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะพี่แชมป์นะ
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัด พังงานะครับ
พังงา <laughs>
กับพี่อ้นด้วยแล้วก็พี่แชมป์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
M Original นะครับที่พาเรามาทุกทริปนะครับ ในการหากั้งหาวัตถุดิบริมทะเลเป็น โปรแกรมของเราจริงๆเป็นโปรแกรมทัวร์นะพี่แชมป์
ครับ
เราจัดโปรแกรมทัวร์นี้ขึ้นมาก็ หลังจากที่ ของในตลาดมันแพง แล้วก็มาเรามาหาของที่แพงกว่า แล้วก็ขายแพงกว่า
สุด
<laughs> ก็นี่นะครับก็เป็นโปรแกรมทัวร์ชื่อว่า Catch and Cook นะครับ ก็คือเราจะมาหาอะไรทุกอย่างริมทะเลแล้วเรามาทำกินกันแบบนี้ Enjoy ครับ ผมยกให้พี่เลยสองคนครับ
โอ
อุ้ย
ต้มยำ
้
Happy Honeymoon ครับไม่ใช่
ต้มยำปกติ
ขอบคุณครับ
ต้มยำปกติเขามีสีสันของเขาใช่ไหมครับ
พี่พระอาทิตย์ตก
ใช่
วันนี้รังสรรค์แบบเมนูใหม่มาเลยน้ำสีม่วงได้มาจากดอกอัญชันไงครับ
ชิมกัน ถ่าย ถ่ายถ่าย ถ่ายกู
เอ๊ะได้ดอกอะไรนะครับคุณ
ดอกจาก ดอกไม้
แต่ดูนี่
ดอกอัญชัน
ดูก้างเลยโอ้โห
นี่กั้งตัวนี้ลองดู
ดูครับ
นี่
โอ
ดู
สีม่วงม่วง
้ย
น้ำจะออกม่วงๆครับ
กินยังไงครับพี่
ก็ ส่วนมากเขาก็บอกว่า
ปกติเขาต้องให้
อันนี้โวยวาย
กัดตูดก่อนครับ
แล้วก็ดูดน้ำ
พูดจริงเหรอพี่
ใช่ครับ
ใช่กัดตูดดูดน้ำครับ จริงๆทุกคลิปต้องเป็นแบบนี้ครับกัดตรงนี้ออกไปเลยแล้วก็ดูดน้ำครับ
จริง
ฮะ
กัดปาก
กัดออก กัดออกครับ
กัดแรงๆ
ปั๊บแล้วก็เดี๋ยวน้ำจะออกมา
กัดออก กัดออก
เอาน้ำ
นี่น้ำออกมาแล้ว
ดูดน้ำ เป็นไงครับ
นี่คือสูตรกัดตูดและดูดน้ำครับ
โอ้สุดยอด
เอ้ยเป็นไงหวานนะครับ
หวานมากครับ
ของสดมัน ไม่อะไรมากมายอร่อย
เอาตอนนี้ไม่ดูดน้ำแล้วครับน้ำหมดเลยครับ
น้ำหมดแล้วครับพี่
ดูดอีกนิดครับ
โอ้น้ำน้อยจังเลย
ดูดได้หมดเลยครับ
อ่า
ดูให้มีเสียงดัง
งั้นจะชูดครับ ไม่เช็ดด้วยโอเคครับ
สุดยอด
ไหลลงเหนียงเลย
นะครับก็ สำหรับทริปวิดีโอนี้ก็ขอจบทุกคนเป็นแค่นี้ครับเราหิวกันแล้วก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
ก็ ติดตามได้ ในช่อง Jungle Joe Channel ครับ แบบอะไรนะดิจิตอลอะไรนะ
มือมีแต่ทราย
Original ดิจิตอล
Original digital เอาฝากช่องหน่อยคุณ
ก็ ช่อง M Original นะครับอย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับ
ส่วนตากล้องของเราก็สุกขึ้นเขาเสาลงเลนะครับไปติดตามตากล้องเชฟปั๊บนะครับ
พี่เอ็มน่ารักเดี๋ยวไปตาม
เห็นแล้วครับ
ดูดและดูดน้ำครับ
กัด
ปั๊บ
อืม ว่าไงสีหลัง
กัดออกมาเออ
จัดว่าโอ้เอาแล้วก็ทงไว้ก็ดูดน้ำดูดน้ำครับ
ดูด
ออกไหมมีน้ำไหม
ดูด
นี่ค่ะหวานเจี๊ยบเลยค่ะ
โอ้
ดูดให้หมดเลยดูดให้หมด
เดี๋ยวมันร้อน
ย
โอ้ย
นี่เอาแบบสด
ปากยิ่งแหลม
หวานไหม หวานจริงใช่ไหมครับ <laughs> น้ำยังออกอีก หวานเจี๊ยบเลยนะ
ครั้งแรกในชีวิต
สุดยอดเลย ต้องมากับพี่โจเท่านั้น
ครับยินดีต้อนรับครับผม
พี่เอ็มก็พามาได้
ได้
<laughs> พี่โจจะรั่วกว่าพี่เอ็ม
โลละ100อะไรก็ได้ให้เขาทำอะไรเงี้ยครับ
แต่มาหาแบบนี้เป็นไงบ้างครับประสบการณ์ใหม่
โอ้ยพี่ดีกว่าเยอะเลยผมชอบออกมาเงี้ยสนุกมาก นี่ครั้งแรกเลย แล้วสงสัยต้องได้มาอีกแล้ว
หาเพื่อนก่อน
ได้ต้องมีเพื่อนมาเยอะๆสนุกอย่างเงี้ย เราต้องนั่งล้อมวงกินกันแบบนี้แล้วถึงจะอร่อย
ๆ อันนี้หิว
เยอะๆแล้วก็เอาเต็นท์มาด้วย
ใช่สำคัญ
โอ้มานอนได้เลยนะ ถ้าแบบ มานอนที่นี่ได้ครับ
นี่ลองดูครับ
มานอนเต็นท์
แต่เที่ยวใต้
วางไว้ครับ
เที่ยวใต้ทุกรอบไม่ผิดหวังสักรอบนะคนใต้ใจดีนะคะ
หอยชักตีน
พูดคำนี้ใหม่ได้ครับ
คนใต้ใจดี
คนใต้ใจดี
ค่ะใจดีจริง
ขอบคุณครับ
ใจดีจริงๆ
ถึงเราจะพูดหยาบแต่เราก็ใจดีครับ ถึงเราจะตัวดำแต่เราใจไม่ดำนะครับ <laughs>